อยู่กับบ่อยากบ่อยากไปจากกันเนาะอยากอยู่นำกัน
เออ มันมันก็แม่นแนวมันนี่แหละจะ
ย้อนว่ามันบ่มีแบบเฮาก็ต้องหากันต้องแยกกันหาว่าเออเจ้าหานำ
เออ
แต่พ่อเมียกันแท้ๆยังไม่นอนด้วยกันกันนี่
หานี่ใช่แล้ว
เออ มันกดของมันได้น้องสงสัย
แต่
กดกด
เพราะว่าเคยมีได้ อันอยู่โรงงานนิคอน อยู่โรงงานนิคอนนี่กัน ผัวเมียนี่นอนหอกันอยู่แต่นอนคนละหอเด้เอ้าหอผู้หญิงกับหอผู้ชายเนาะเออ
แม่น แม่นคนละหอกันแต่ว่ายามกินข้าวกินน้ำนะก็มากินน้ำกันปกติแต่ว่า
อ่า
เหมือนกัน
ต่างแต่นอนนอนนอนไปนอนมัน
เออ โอ้ยคือเก่าเท่าแค่คือเก่า อ่าโธ่เนาะ มูลดำอิ่มอิ่มมาแล้วทั้งนะ สิบตกหำทาง ออต้าออกไปซะบ่เนาะพี่น้องเนาะ ยับมายับมาเลย บ่ โธ่โอ้ ต้นมะเงี้ยวพี่น้องเอ้ย หมากแดงสลืออยู่เนาะ อ่าโธ่ มะเงี้ยวต้นใดก็ลายเลยปีนี้เนาะ อ่า โหดโพ ยังไงดิบาดนี้เชียงผู้ใดเด้ให้วอนๆเด้อบาดนี้ฮะ ไปให้ไปให้ฮะ เบิ่งเบิ่ง ไปให้บ่เอาขนมให้เด้อ ฮะ เพิ่นคันไม่ใช่นะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดี กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวตาบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กาทางบ่าวตาเองก็อยู่เฮือนน้องน้ำผลพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหลาย หลายหลายอาทิตย์เติบบ่ได้ อ่าแวะเวียนเนาะเข้ามาถ่าย ทาง เฮือนน้ำผลเพิ่นนี่ ว่าง่ายตั้งแต่พาน้องท้องใสเพิ่นลงไปขายมันพี่น้องเนาะลงไปส่งน้องท้องใสเพิ่นไปขายมันแล้วก็บ่ได้แวะเวียนเข้ามาเลยเพราะว่าน้องผล ไปเฮ็ดงานไปซั่น ว่าได้ยินข่าวว่าขึ้นมาแล้วเนาะห้วย มานอยู่บ่เนาะ มาน บ่ได้บ่กาแฟจักจอกนี่เนาะ <laughs> จังไดคือว่าให้แอบอยู่บ่สบายอีกแล้ว โอ้ยสบายดีสบายดี
สบายดี
ยังว่าไปตู้เราบ่อยู่บ่ถ้าไปตู้เราอยู่เห็นแล้วนะเราเอิ้นใส่นี่ ฮะ
น้องหน้า
อืมเป็นได้ใกล้สิได้กล้าได้มุ่งแล้วบ่
กำลังหวานด้วยกับนอนอากาศ
เออ อ่า จังไดมาไวเลยมานอยู่บ่ ฮะ
ก็ ประมาณบ่ได้แน่
บ่มานไปได้ ไปได้จักมื้อวะ
เดือนหนึ่งเดือน
เดือนนึง
เดือนหนึ่งเดือนเดือนหนึ่งกับสี่มื้อ
เดือน เอ่อเดือนนึงได้ได้จังนะ
สองล้านสอง
สองล้านสองเออขายเครื่องน้ำมันลิมากวนวงเวียนตลาดแรงแล้วเนาะ แต่ว่าโอ้เพิ่นว่าเพิ่นเห็นว่าตาแต่ว่าบ่เห็นเนาะ
มื้อนั้นยังเห็นอยู่ค่ะไปซื้อบัตรเติมเงินอยู่แต่ว่าบ่ได้ทัก
เออเออ บ่ต้าคิดว่าหรือว่าอยู่อันอยู่ลุ่มพุ่นบ่ว่าอยู่ลุ่มก็เข้าไปซื้อปูอัดมาก็คือว่าบ่เห็น
เอื้อยนี่เอื้อยบุญนี่แล้วก็แม่บุญแล้วก็เข้าไปตลอดนะ
อืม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 
แล้วก็มื้อนั้นก็ยังเห็นอยู่
อืม
เมียประตูนเพิ่นเข้าไปซื้อเครื่อง
เออเออ เออยังสิกลับไปอีกอยู่บ่
ก็บ่ได้ไปแล้ว
เออดำนาแล้วพุ่นบัดนี้
แม่นมีแต่ว่าสิหา หาเงินลงพู้นแหละ
เออลงทุนดำนาบัดนี้
ไปพู้นแหละ
เออ
มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดนานี่ก็
เออเออเออ
เวียกอยู่ไทย
เอออยากได้ขนมบ่อยากได้ขนมมาให้เด้อเดี๋ยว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 มาต้อนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้เด้อใช้เอื้อยเพิ่นไปใช้เบิดฮะ
ไปทางไหน
เอออ่าอ่า
แล้วก็มีอันนั้น คนบ้านคนบ้านอ้ายบ่ก็ชื่ออิหยัง เบาเบาบาแดนบาแดนนั่นแหละเฮ็ดงานนำกัน
เออเพิ่นไปหัดเอาเนาะ อ่าอ่าว่าอยู่ได้ยินน้องชายว่าไปเฮ็ดงานอยู่มะลิมะว่าซั่นอยู่บ่อนใด บ่อนเอ่อ นางฝนเพิ่นอยู่นี่ว่า ท้องใสเด้ค่ะแล้วอันดำให้ดำหน้าบ่อยากเฮ็ดบ่งานก่อสร้าง งานนั้นดินจีดินนั่นอันรอเสาเลยรอเสารอทอ
ไม่ใช่
เดือนหนึ่งสามล้านได้เนี่ย
ไม่ใช่
เอาน้องโกมเนี่ย ตะนุ่มหางขึ้นมานี่
อ๋อน้องกบนี่นะ
อ่า แต่ว่างานนั่นจากที่อ้ายเบิ่งนี่ก็บ่ทรงสิแบบ หนักปานใดสินะเพราะว่าเราเราเฮ็ดตามออเดอร์ เราบ่ได้แบบว่าเฮ็ดแบบ จับหนีขาดหันสินะแบบว่าเออสมมุติว่าเออเนาะข่อย
มีคนสั่ง
เออข่อยเฮ็ดเสาข่อยก็สิเฮ็ดแต่เสาสินะ อ่าบัดช่วงก็เฮ็ดท่อข่อยก็เฮ็ดท่อสินะมันเฮ็ดงานน่ะเดียวบัดบ่อนอื่นบัดจักอันใดอยากอัดบล็อกเนาะจักอันใดอยากเฮ็ดท่อจักอันใดอยากเฮ็ดเสาสินะ
ว่าเฮ็ดเฮ็ดแม่นแบบว่าปึ๊บคือว่าเขาสั่งปึ๊บแล้วก็ ก็เฮ็ดไปได้ว่าเฮ็ดแม่นเลยอย่างที่ว่า
แม่น สมมุติว่าข่อยเฮ็ดท่อได้หลายแล้วสินะข่อยเฮ็ดท่อได้หลายแล้วข่อยก็ไปเฮ็ดเสาสินะ เสานี่ส่วนหลายเราก็สิบ่ได้นิ่นนอกจากมีคนสั่งเสา อ่าส่วนหลายสินิ่นอัดบล็อกเนาะอัดบล็อกสินะดินบล็อกนะ ก็ ห่วยอ้ายว่าโอเคอยู่ได้เดือนหนึ่งสามล้าน ถ้าเป็นงานเป็นหยังแล้วก็สามล้านปลายหาสี่ล้าน อ่า เพราะว่าอ้ายถามแถวบ้านพี่นี่ มีแต่สองล้านปลาย อ่าอยู่หันสามล้านอ้ายว่าก็ธรรมดาอยู่เนาะอ่าอ่า ถ้าว่าโรงงานน้ำตาลเท่าไหร่ก็จะไปเฮ็ด
ตึกแล้ว
เอาคือคือว่าว่าจะไปเฮ็ดงานตอน
เออเดี๋ยวอยู่ไทยเคยไปอยู่ไทย
เออ
ไปไทยแล้วก็บ้านก็ประเทศงานไทยประเทศบ้านแล้วมัน
อืมอืม
แต่ว่า คือเขาคือเขาก็งานและปูน
เออ อ่า
นี่ว่าสิไปเขาจ้างเนี่ยว่าสิไปทุ่มทุ่มน้องเนี่ยให้ให้สี่แสนนี่
ถมนองเฮ็ดได้ขุดเอา
บอกเขาเขาเฮ็ดคือคุณหน้าเด้บัดนี้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้หน้าบัดนี้เป็นหน้าเป็นน้องทางเป็นน้องนะเขาใช้ทุ่มทุ่มน้องนะเป็นมือกัน
อืมอืม แต่เจ้าหน้าที่เอาเอารถให้แกเอารถ
เห็น
รถเข็นนี่ปอเด้อ
ก็บ่มันมันก็บ่หลายปานใดแล้ว
บ่หลายปานใดบ่
เออ
สี่แสน
เนี่ยมันก็เป็นนี่แหละของความลึกนะ
โอ้ เออธรรมดาอยู่เพียงหน้าแข้ง
นี่แห้ง
อืมอืมอืม
ก็สิไปมื้อนี้ให้มันแล้วจนแรงนี่ถ้าไปไปนะ
เราสิไปเฮ็ดแรงนี่
เออ
ป้าโถเนาะพออะไรก็ไปแล้วได้ซะเนาะยังคัก
ไป ไปสิเรื่อง
อืม
เขาในที่เขานี่เขา
เอาละแม่หนึ่งแม่ผลเนาะ หนึ่งหนึ่ง
นั่นก็ไปเห็นแล้วมันจะไม่คำเลยก็
ว้ายไปเฮ็ดแล้วบ่นี่เนาะสงสัย
แล้วก็กงในวัด
หมากน้อยบ่ใหญ่ทำกันจ้ะ
มันมามันง่ายเลย มันนวลน้อย
โอ้มีฮอดวายผู้ วายวายนี่ก็ปลูกบ่นี่
อ๋อ มันสะผมนี่ใหญ่วายไว้เครื่อง
ใช่ เออ โอ้บ้านเพิ่นนี่ยัง แบบแบบแบบมันแบบมันเป็นดงแต่ข้าวตะกี้เนาะ บ่มีต้นวายแล้วเพิ่นจงไว้ อ๋อโต ดกเลย บ่ได้เอาไปขายบ่
ขายขายขายแล้วครับ
แบบมันแบบมันบ่หวานแห้งเนาะ
ขายบ่ได้ทางยังเขาคอยถือกันเนาะมันจะคอยคอยกินไปอ่ะ
เออเพราะว่าเฮือนไผก็พอมีกินอยู่เนาะ โอ้สะอ่อนเลยพี่น้องเนาะแดงลืออยู่
มาไปมาคือแม่
โอ้หับเอาบ่ มามามาเฉพาะก่อน
ตามถ้าที่ลงเฮียได้
โอ้มันแน่นอนเด้อนะ ใช่ใช่ใช่ หับเงี้ยวกันเลยพี่น้องเด้อ หับเงี้ยวน้องสงสัยก็ ไปป้องนะ
นะ
มา อุ๊บ อุ๊บ อือ ปอ ปางบอกไงเลย โอ้หมอกเลยตัวนี้นะ ต้นนี้หมอกตัวนี้เนาะ หมากหมอกอยู่วัดบัด บ่หมอก โอ้ ตัวนี้สิหวานอยู่ หวานกว่าในวัด แต่ว่ามันบ่เป็นน้ำปานใด งานไพ่มันหยาบเลยงานมันเหนียว
เออ
เออ ปุ๊บ มามาบัดลงมาพอละ จะไปกินอะไรดีกัน ปุ๊บ
พอ
พอแล้ว
กินขวดด้วย
ฮะ
กินขวดกันด้วยเลย จะได้ขึ้นแล้วกิน
ลงมากินแล้วแหละฝนที่ตกให้แอนท้องชายจับอึ่งแล้วเบิ่งคักล่ะ บ่มีบ่อึ่ง เออ ไอรีแล้วไปเมื่อคืนนี่โอ้ได้เจ็ดแปดตัวรอ ไอรีนะได้ทางบ้าน
ทางตัวเลยทางนี้ที่สิเบิดแล้ว
อ่ะทูชาเด้อ
ถูกเด้อ
อ่าอ่าตัวนี้ของพ่อตัวนี้
เออ
อืมอ่ะ อ่าตัวนี้ของไผ่ตัวนี้
ถูกมันนี่ถูก
ทูชาไว้ทูชาไว้
ถูกเอาถูก
เนาะ
เอ็ดเป็นบ่ข้ามคอเดียวนี่
ทั่วทั่ว
เอ้ย เนาะ
ถูแต่ถูเนาะอืม อืม
ว่าเกี้ยงไงที่ว่าเกี้ยงไงที่ ยังบ่
ก็เป็นคำว่าบางคำ
ปูไก่ไก่เพื่อนนะ
คือคืนกินในตึงหลวนเอ้ยแต่กัน
เออ ว่าแล้วอดข้าวโพดโอ้ยอยู่ดีมันขึ้นไปง่อยนี่ต้มเลยนะเด้ ปอแม่มันสิรู้ได้ผลล่ะ
โอ้ชอบ
ไฟอันนั้นเขาไฟเห็ดไฟใหม่
โอ้
ตั้งไฟมุกแหงขึ้น
เบิกพี่เนาะ โอ้ยคู่โคกมันบ่แห้งไงเนาะ มีเดียวดิ อืม หวดเข้า
ตั้งแต่แม่วุ้นซื้อมาให้
เอ่อหวดหวดเข้าวัดดวงเอ้ยโอ้ย ดวงดีก็ได้กินด้วยดวงบ่ดีก็ลูกอ้าวงานก็โด แห้งอีกแล้ว
ที่ซื้อมาอยู่มามื่น
นักกินขนมนั่นเนี่ยเจ๊มาของสมนะ
อืม
มีการหัวนี่
ได้ ไปเฮ็ดได้เดือนหนึ่ง ได้ล้านได้สองล้านปลายโอเคอยู่โอเคอยู่ ไปอยู่หันหลักๆแบบได้เพิ่นให้คนเครื่องนี่บ่
ไข่เครื่องอยู่ในเซเว่นนั่นแหละ
เออ
อันนี้กินได้ที่ไม่มีข้าวข้อนะ
บ่ว่าส่วนหลายน้ำเซเว่นนั่นเข้าไปส่วนหลายมีแต่เห็นเพิ่น ไปยืนต่อแถวกันนั่น
ขนมมัน
ขายมันเจ้าคือบ่ค่อยเห็นบ่ว่า เห็นอยู่ซั่นเนาะ
เห็นอยู่
อืม อ่าแต่ว่า
เรามาเล่นแต่ก็ที่ว่าอยู่ ส่วนน้องของอยู่กับอันอีเจ
อื
อยู่นำกันน่ะสามคน
ม อืมอืม
แล้วก็อยู่อยู่หานทางนั้นก็จะเป็นอันนั้น
กินแล้วจ้ากินแล้ว
ชายแดนแล้วก็อยู่หานคนบ้านบางนาว
อย่าทิ้งตัวกินแล้ว
โอ้โอ้มีสองห้านดิ
แม่นคนละทาง
เออ
แล้วก็ยามมากินข้าวแล้วกินข้าววันเดียว
อืม บัดอันห้องห้องอยู่ห้องเช่าดิอยู่เพิ่นบ่หรือว่าแบบใด
แม่นอยู่นำเพิ่นแต่ว่ามันสิมีห้องห้องแถวอยู่ในเพิ่นเฮ็ดอยู่ในเลย
เออ เออเออเออ แต่แต่แต่ว่าอาหารการกินก็กินน้ำเพิ่นเบิดเนาะเออก็โอเคอยู่
แม่น อยู่นำเพิ่นเบิด
ห้องก็บ่ได้เช่าข้าวก็บ่ได้ซื้อ
ลงงานแต่หกโมงก็ เพิ่นเฮ็ดแล้วก็ประมาณเจ็ดโมงเพิ่นก็เอาข้าวมาส่งอยู่ในเซเว่นเพราะว่า
เบิ่งลองกินนะก่อนยังซื้อยังซื้อนะเอาข้าวมัน
มัน มันยากนำบ่มีคนแน่ มี
คารา
เออ
คนหันหลายคนมาเฮ็ดเวียกอยู่หันหลายแต่ว่า
บาวนะ
มันบ่มีคนเป็นหนังสือเขาเลยแบบ
เอออืมอืม
ขายเครื่องแล้วมันยาก
บ่บ้านเฮานั่นถ้าว่าเฮาบ่มีบ่อนไปบ่อนเฮ็ดนะ หางานบ่อนที่ว่าแบบ มันโอเคอยู่บ่อนใดมันพออยู่เลยอ้ายว่าฮิปฮิปเฮ็ดอ้ายว่านะ
โดย ก็พอเฮ็ดพอเฮ็ดอยู่
อืม อืม ว่ามันมันมันหางานยากเด้
แม่น
เห็นบ่บางคนน่ะไปเวียงไปหยังพุ่นก็เงินเดือนก็บ่ได้ลื่นกันนะ
บางทีก็ล้านปลายสองล้าน
ไป แม่น เจ้าเคยไปที่เวียง
เคยไป
ฮะไปเวียงบ่ไกลๆค่ารถค่าเรือไปก็บ่ไกลๆก็บ่ได้ลื่นกันดอกอ้ายว่า
แม่น
อ่า
สองแสนถ้าว่าไปไปกลับเนี่ยก็เกือบประมาณสี่แสนแสนปลาย
อืม ชูเฮา
พอดีไปแค่จ้างรถสามสิบพัน
อ่า โหอิ่มแล้วปานแม่แล้วบัดนี้
ตอนนี้ถ้าเราเรื่องงานตอนนี้เรื่องหน้านี่ก่อนแล้วแล้วก่อนตอนนี้
อืม เออน้องท้องสายนี่ บุกทางหน้านี่ก็ได้เนาะ บ่เป็นหยังดอกเฮาเฮาปั่นกันหาเงินเนาะ ผัวผัวก็เฮ็ดอันนึงเมียก็เฮ็ดอันนึงเฮาบ่ต้องนิ่งกันเด้ เฮาว่า ให้แต่ผัวเฮ็ดหรือว่าให้แต่เมียเฮ็ดมันก็บ่ได้อ่า ฮอดยามเฮ็ดนาที่เฮาเฮาก็มาเฮ็ดช่วยกันซี้นะเฮ็ดนาแล้วปึ๊บผู้ใดมีวิธีการหาเงินแบบใดก็หาแม่นบ่ พอมันหาได้สองทางเด้เจ้าเจ้าก็หาข้อยก็หา ถึงได้น้อยก็มันมันมันสองน้อยโฮมกันมันหลายเด้ อืมแต่ว่ามัน ผู้นั้นก็บ่มีผู้นี้ก็บ่มีแล้วห้อย ยาก
ถ้าว่าต่างคนต่างมีอยู่ก็บ่อยากบ่อยากไปจากกันเนาะอยากอยู่นำกัน
เออมันมันก็แม่นแนวมันนี่แหละ
มันบ่มี
แต่
ย้อนว่ามันบ่มีแบบเฮาก็ต้องหากันต้องแยกกันหาว่าเออเจ้าหานั่นข้อยหานี่
เออ กะบ่แม่นว่าเฮาสิบ่ได้มา บ่นี่สิ้นเดือนเฮามาก็มาเลยว่า ถ้าว่า โอ้ยมันใกล้เลยเราแรงอยากแล่นขึ้นมาก็ขึ้นมาถ้าผู้เก่งนั่นแต่ก็ บ่แล้วมันสิเก่งอีกมันดอกคนเฮาน่ะมันใกล้ๆกันทำนี่น่ะมันสิตามยังสุอ้ายก็ยังเที่ยวเลาะล่องเลาะล่องนำนี่มันก็บ่ไกลนั่นดอกขี่รถจักรก็มันบ่ได้พอชั่วโมง
แม่น
อ่าจากนี้ลงไปหั่นน่ะ
กลายโรงเรียนอันหนึ่งก็แม่นฮอด
เออ ก็บ่ได้ไกลดอก น้องท้องใส
ถ้าเป็นผู้ชายเขาก็
น้องท้องใสก็แล้วนะก็อยากลงไปพุ่นก็ พูนบอนอ้ายว่าผมฮะค่ำมาก็ตื่นขึ้นมานอนห้องแถวกันหั่น โอ้ย
บ่ได้นอน เขาแยกกัน
ฮะ
เขาแยกกัน
เออผู้หญิงผู้ชายมาอยู่กันเหรอ
ผู้ชายคือบ่ได้เข้าเลยบนผู้หญิงอยู่
เอ
แล้ว
เพราะว่า
อ
ก็แปลง่ายตัวหนึ่งว่าไม่แปลว่าง่ายตัวหนึ่งไม่
ผู้ชาย เขาบ่ให้ผู้ชายเข้า
เออกะกะมีไดคือ
เพราะว่าเพราะว่ามันผู้ชายแบบเพิ่นหลายถ้าว่ามีคนติดยาติดหยังเขาสิเครื่องเพิ่นหลายอยู่หั่น
อืม ขนาด พวกขนาด
อืม
ขนาดผู้เมียก็จะแท้เนี่ยยังไม่นอนยังไม่นอนกันเลยนี่
เพิ่นมี มีเครื่องเลย
เออมันกดของมันได้น้องสงสัย
แปล
กด
เพราะว่าเคยมีได้อันอยู่โรงงานนิคอน
กด
อยู่งานนิคอนนี่กัน ผัวเมียนี่นอนหอกันอยู่แต่นอนคนละหอเด้เอ้าหอผู้หญิงกับหอผู้ชายเนาะเออ
แม่น แม่นคนละหอกันแต่ว่ายามกินข้าวกินน้ำนั้นก็มากินนำกันปกติแต่ว่า
อ่า
เหมือนกัน
ต่างแต่นอนนอนนอนไปนอนมัน
เออ โอ้ยคือเก่าท้องใช้คือเก่าเออบ่ได้แอบเขาดอก <laughs> เออเอาเด้อเพราะว่าอ้ายอ้ายก็เห็นอีหลีอันโรงงานเนี่ยเพราะว่ามันเป็นกฎ อ่า
อย่างของเสีย
สมมุติเจ้าอยู่กับเมียเจ้าอยู่แต่เจ้าผู้ชายเด้ใช่มันก็บ่บ่ควรแม่นบ่เพราะว่าเบิดเบิดในหอน่ะมันสมมุติว่าเจ้ามีเมียเจ้ามีแต่ผู้ชายผู้เดียวเพราะนั้นเป็นหอผู้หญิง
ไม่ตัวไปสู่ของเลย
เออบ่ได้เด้มันเลยไปมันเคาะพิษห้องกันซะเด้อ มานี่โอ้ยเฮงเด้อ
แถวผู้ชายแบบเฮ็ดงานแบบไปส่งเครื่องใช้ทั่วหมดแถวพุ่นส่วนหลาย
อืม อืมอืม
แถวสุยแถวหยังเพิ่นก็ไปหมด
อ่า คือไอ้ว่าได้ตกแรงมานั่นแล้วให้แล้วหน้าเลยอยากไปหากับไผสิว่าหยังเพื่อนทานร้านเป็ดก็อัดไว้นี่แหละสิไปใช้แล้วก็มีตู้แล้วก็อยู่อยู่ ก็เที่ยวมาจอบเอา บ่บ่มีไผว่าได้ฉันไปหาเงิน
เด้อ
อ่าฉันไปทางอื่นดอกเขาว่าจะไปหาเงินนี่ไผสิว่าหยัง
ทางใช้ทองน่ะ
อ๋อเพิ่นช่วยแล้วบัด
ไผไผก็อยากได้เงินแถวเนาะ
อ้าวเพิ่นช่วยแล้วบ่หาติมันมันสิบ่มีกิน
แต่ว่าไม่ครับนี่ผู้เฒ่ากัน ยำแรงก็ส่วนปลูกงูนี่ก็
อ่าปลูกก็ปลูกแค่ว่าเจ้ามีเนี่ยปลูกหมูเจ้าก็ปลูกสิเป็นหยัง
ปลูกงูแล้วก็ แล้วหมูขายแบ่งกัน
อืม
แล้วเสร็จแล้วส่วน
โอ้หมกหมูก็ได้ดีเด้ผู้ใดเฮ็ดได้ก็ได้ดีกันหมกหมูก็
อยู่ส่วนผู้เฒ่าแล้วเราเทิน
อืม
ส่วนปลูกน้ำกันครับได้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 ขายแบ่งกันทำนั้นนะนะ
อ่าอ่า สังเกต ได้ดีคือกันปลูกหมูก็พอพอได้กินอยู่ ผู้เพิ่นนี่ก็ได้อืมอืมเอาไว้แต่นั้นนั่นแหละอ่าทางนั้นก็หาเฮ็ดกินซะนี่ก็จมหิวข้าวอยู่
นี่ก็ นี่อะไรว่าสิไปนะ
อ่าอ่าอ่า
บุกงานต่ออีกนะ
คำหมดแล้วบัดเนาะ
เนอะ
อ่าอ่า
จนคำแล้วจนแล้วนะ
อืมเอาจังใดก็สู้ๆอ่ากลับก่อนเนาะเอาสบายดีสบายดี
เลยเลยสบายดีเด้อ
ไปพี่น้องเพราะว่าโดนๆเทื่อนึงนี่อีกหน่อยก็ลงไห้ลงหน้าก็แทบสิบ่ได้อยู่เฮือนนะเบิ่งนี่ หรือว่าชุมเจ้าไปอันมีเถียงนานอนบ่
มี
เออ พอบางคนน่ะนอนอยู่พุ่นเลยนะอย่างเนาะ
นอนนอนแน่นอนครับ
อ่า เพราะมันเที่ยวกันอยู่จำพูนาไก่นี่ก็บ่ไหวกันได้เที่ยวนี่ก็ได้ ไป ตอนพี่น้องเลย กลับป้าก่อนจังใดก็ อ่าขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะหากว่าคำเว้าคำจาใดบ่ม่วนนนหูก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย